นี่ครับแม่ใหญ่ละสานกุบ
เอ้ ลูกเอ้ย
เบิ่งดูวิธีการสาน อันนี้เป็นโฮง โฮงเบิ่ง
เออ โฮงมาแต่
โอ้ มันสิมีโฮงเดียวเด้อนะครับ ให้โทษให้เบิ่งนะ นี่ครับ โฮงสานกุบเพิ่นเป็นจังซี่เด้อ นี่ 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 ก็สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ ทุกๆคน FC สุขุสุคน นี่ครับ ตอนนี้ผมอยู่สามแยก เมืองยมราชนะครับ ตัวเมืองยมราชแท้ก็สิเลี้ยวขวาไปทางนี้แหละครับ ตลาดยมราช แต่ว่าถ้าเลี้ยวซ้ายนี่ก็สิไปท่าแขกครับ นครพนมหมดละครับ เฮาสิเลี้ยวไปทางขวานะครับ สิไปทางเมืองนากาย สิไปพาไปเบิ่งเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า เขื่อนน้ำเทิน 2 นะครับ แล้วก็สิพาไปชมเขื่อนน้ำเทิน 2 นี่ครับ ตอนนี้เฮาอยู่สามแยก ทางสิเลี้ยวไปทางหลังผมนี่ก็สิไปพุ้นละครับ ไปชายแดนเวียดนาม ถ้าเลี้ยวซ้ายก็สิไปเมืองท่าแขกครับ ออกไปนครพนมพุ้นละ เลี้ยวขวานี่ก็สิเข้าไปโตเมืองยมราช ไปตลาดเมืองยมราชนะครับ เฮาก็สิไปทางขวาครับ ไปทางเมืองยมราช แล้วก็สิเลื่อยไปพุ้นละครับ เขื่อนน้ำเทิน 2 ไปเก็บภาพบรรยากาศเขื่อนน้ำเทิน 2 แล้วก็ขึ้นเมืองนากายต่อนะครับ ติดตามเส้นทางการเดินทางของเฮาเลยครับ ก็จะเลี้ยวขวาไปพี้ละครับ ครับ ไปสู่ตัวเมืองยมราชครับ เก็บภาพบรรยากาศตามสายทางให้เบิ่งครับ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังมีการก่อสร้างทางนะครับ ทางสิไปตัวเมืองยมราชครับ กำลังสร้างทางแปลงทางใหม่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง ทางสิเข้าไปตัวเมืองยมราช หรือว่าเข้าไปตลาดยมราชล่ะครับ ถนนเส้นนี้ก็ไคแน่ แต่ว่าบ่ค่อยมีรถบรรทุกเที่ยวครับ ถนนเส้นนี้ เขาสิเที่ยวเส้นไปชายแดนครับ แต่ว่าเส้นนี้รถบรรทุกสิบ่เที่ยวครับ สิมีแต่รถส่วนตัว ถนนก็เลยบ่ค่อยเพ บ่ค่อยพังปานใดครับ ทางไปเมืองนากาย อ้อมไปเมืองหลักซาว เส้นนี้สิบ่ค่อยมีรถบรรทุกคันใหญ่ๆแล่นครับ สิมีแต่รถส่วนตัว ก็ถือว่าไคอยู่ ถนนเส้นนี้ จากยมราชไปหา โค้งไปหาเมืองหลักซาว แขวงบริคำไซ สิบ่ค่อยมีรถบรรทุกเที่ยวเลยครับเส้นนี้ ส่วนมากเขาสิเที่ยวเส้นฮอดสามแยกนั่นแหละเขาก็เลี้ยวขวาไปทางพุ่นละครับ ไปทางชายแดนเวียดนาม เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับ นี่ก็ภูลูกนี่ก็สวยงามครับ ภูเขาลูกนี่ก็สวยงามเหมือนกัน ภูเขาแต่ละลูกนี่มีแต่ลูกสูงๆสวยๆงามๆครับภูเขาหินปูน อยู่แขวงคำม่วนนี่ภูเขาหลายครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เพิ่นมา ได้งดงามอีหลีครับ แขวงคำม่วน แล้วก็ขึ้นไปทางเหนือก็หลายครับเขา เขตทางเหนือ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องตอนนี้กำลังเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองยมราชครับ สิผ่านตลาดยมราช เอาก็สิผ่านไปพุ่นละครับไปทาง เขื่อนน้ำเทิน ไปทางอัน เขื่อนที่เขาผลิตกระแสไฟฟ้าเขื่อนน้ำเทิน2พุ่นละครับ ตอนนี้เขากำลัง สิผ่านตัวเมืองยมราชนะครับ หรือว่าตัวตลาดยมราช รถอีแท็กก็เป็นรถที่เป็นยานพาหนะที่ ชาวบ้านมันใช้ สัญจรไปมาเข้าในเมือง ซื้อข้าวซื้อของนะครับ แก่ พืชผลทางการเกษตร ยังถือว่าเพิ่นใช้หลายอยู่ครับอยู่ทางสปป.ลาวนี่รถอีแท็ก นี่คือตัวเมืองยมราชนะครับ ก็เป็นเมืองน้อยๆอีกเมืองหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมืองที่บ่ใหญ่ปานใดนะครับ เอาไปเปรียบเทียบกับเมืองหลักซาวเซโนล่ะครับ ถือว่าเป็นเมืองน้อยอยู่ เมืองยมราชเนี่ย จำบ่ผิดกะ เลี้ยวขวานี่ก็จะเป็นทางเข้าตลาด เท่าที่ ผมเคยมา โอ้ยังบ่แม่นครับซอย ให้อีกซอยครับ เก็บภาพบรรยากาศ ตัวเมืองยมราชให้เบิ่งครับ แขวงคำม่วน สำหรับผู้ใดจะมาเที่ยวก็มาได้ครับถือว่าอยู่ในเส้นทาง ท่าแขกลูกนะครับ ออกจากท่าแขกก็สิมาเมืองนากาย แล้วก็สิโค้งไปเมืองหลักเศร้าครับ อ้อมลงมาเมืองคูนคำ เมืองคูนคำแล้วก็เมือง หินบูนครับ จากนี้ไปเมืองนากายกับบ่ไกลครับ15 กิโล นากายหลังภูนากาย ที่มีเรือ เก่าแก่นะครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องครับนี่คือเมือง ยมราชครับ อันนี้ก็สิผ่าน ออกไปแล้วก็สิไปเมืองนากายพุ่นละครับบัดนี้ ผมก็มาในบ้านเราครับเมืองยมราช ก็ได้เห็นภาพบรรยากาศบ้านหลังเก่าๆนะครับ นี่ครับ บ้านแต่เก่าๆแต่กี้ก็ยังมีหลายหลังอยู่นะครับนี่ครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าบ้านเราครับบ้านเรา เมืองยมราช เคยเข้ามาเทื่อนึงแล้วล่ะ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศบ้านหลังเก่าๆให้เบิ่งนะครับอยู่ บ้านเรา เมืองยมราชครับ เบิ่ง บ้านเฮือนเพิ่นแต่ คือบ้านเฮาตะกี้ล่ะครับนะครับ นี่ก็ร้านขายเครื่อง ขายของนะครับ ก็สิเลี้ยงแบ้ เดี๋ยวผมจะ พาไปเก็บภาพบรรยากาศ เฮ็ดอิหยังมาเฮือนติ มาเฮือนสิปลูกใหม่ อ๋อนี่ครับ เฮือนนี่หลังเฮือนเก่าเนาะแต่หลายปีได้นี่แม่นบ่ หลายแล้วบ่สิเฮ็ดใหม่เลยครับนี่ครับเฮือนหลังเก่าๆเพิ่นก็สิรื้อเฮ็ดใหม่ ต่อไปมันก็สิเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับนี่ครับบ้านทรงเก่าๆเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ ยุคใหม่แล้วก็ เริ่มสร้างเฮือนหลังใหม่ๆขึ้นมา นะครับเพิ่นก็สิรื้อเฮ็ดใหม่แล้วครับนี่ เก็บภาพบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ สมัยแต่เก่าแต่กี้ เฮือนทรงเก่าๆยังมีหลายอยู่ครับ อยู่บ้านนี้บ้านเราครับ เมืองยมราช เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง คือบ้านเฮาสมัยแต่กี้แหละครับ แต่สมัย 40 ปีขึ้นหลัง ก็แบบนี้แหละครับ หมู่บ้านเพิ่นก็เป็นบ้านเฮือนที่มีหลายหลัง พอสมควรอยู่ อ้อมไปได้บ่นี่ อ้อมออกไปได้บ่
เออไปได้นะ
ไปหันบ่ อ๋อครับครับเฮ็ดอีหยัง
ไปยัง
หดดินเฮือน เอาดินก็ใส่ไม้บ่ อ๋อ แม่ใหญ่แล้วเฮ็ดอีหยัง กำลังสานกุบบ่
เออ
โอ้ จะพาเบิ่งแม่ใหญ่อันนี้แล้วสานกุบ สานเองบ่
เออ
ว่าสานให้เบิ่งแหน่
เออใช่
สานกุบ <laughs> นี่ครับแม่ใหญ่แล้วสานกุบ
เออลูกเอ้ย
เบิ่งดูวิธีการสานอันนี้เป็นโห้งเบิ่งให้เบิ่ง
เออห้องมาแต่พุ่น
อันนี้โห้งโอ้มันสิมีโห้งเดียวนะครับให้โทษให้เบิ่งเนี่ยนี่ครับ
<laughs>
โห้งสานกุบเพิ่นเป็นจังซี่เด้อนี่
เออ
มันสิมีโห้งเป็นไม้แล้วก็
ห้องไม่แหละ
เอาทาบลง
น้อย อันนี้ห้องตะกี้
โห้งตะกี้บ่
ไม่ละ
สานแบบนี้บ่ต้องใส่โห้งแบบนี้บ่
บ่เออ
อ๋อสานกุบน่ะต้องมีโห้งแบบนี้บ่
ห้องบัดนะ
เออต้องใส่โห้งแบบนี้บ่
เออใช่ห้องนั่นแหละ
จังสานได้ติ
เออ
ถ้าสานบ่
ถ้าบ่ใส่ห้องนี่แหละ
สานบ่ได้
บ่ได้
บ่เป็นเลยนะเนาะ
เอออันนี้เด้
อ๋อนี่ครับนี่วิธีการสานเพิ่น
เออ
เฉพาะมันเป็นระเบียบเรียบร้อยดีเพราะว่าเพิ่นมีโห้งนี่ครับอันนี้แม่ใหญ่นี่
<laughs> เออ
แม่ใหญ่จักปีแล้ว
หลายปีเลยได้ลูกเอ้ย
บ่อายุเจ้าจักปีแล้ว
เออ
อายุไหม
อายุ 80
80แล้ว
เออ
ป้าด80แล้วยังแข็งแรงอยู่เด้ครับเนี่ย
<laughs> ยังเห็นหงสิ
โอ้80 ปีเด้นี่มึงเนี่ยคนยังบ่เฒ่านึกว่าแม่น60
เอ อเออ
กว่าปีบ่แม่นแต่เนี่ย
เอ้ย
โอ้แล้ว80 ปี
ได้แล้วแหละ80 ได้แม่
โอ้เนี่ยตาแล้วยังดีเนาะ
เออตาดีลูก
ตายังดีนี่
เออ
อยู่บ้านเราเนาะบ้านเฮานี่เนาะ
บ้านเออบ้านเรา
บ้านเราเมืองยมราชครับ
เป็นแหละ
อัน เดชหน้าแซงอยู่บ่
ฮะ
บ่เดชหน้าแซงบ่
บ่
อ๋อเอตนาปีบ่
บ่ได้มี แม่นแล้วลูก
เอตนาปีนี่ครับมาเบิ่งโห้งสารกุบเล่า
เออ
อ <laughs> ยู่บ้านเราเมืองยมราชครับ
เออ
สารขายหรือสารใส่เอง
ก็บ่ขายหาแต่ว่าอยากฮอดไปใกล้นี่เลย80เลยมีอยู่เลยแม่
เอาอันนั้นแม่
ให้พี่น้อง
อัน หมวกนี่แม่อันกุบนี่แม่สารขายบ่
เอ อ บ่ขายหาแต่ว่าให้พี่น้อง
ให้พี่น้องโอ
เออ้
เราบ่ขายแต่ว่าเราสารเราแจกพี่น้อง
ฮะ เออแค่น่ะ
<laughs>
มีผู้ชื่อก็ขาย
ขาย
เออ
อะไรจักพันล่ะ
ปีกายนี่แหละ80
80,000
เออ
อ๋อปีนี้สิ
เออฮอตชิปเลยปีนี้
ปีนี้10,000ละปีนี้สิแสนละติ
8,000
โอ้ 8,000 บ่แม่น 80,000
เออไปใกล้เนี่ย เออไปนี่ยัดชิปเลยปีนี้
8,000กับประมาณ10กว่าบาทครับประมาณ12 13 บาทครับ 8,000 กีบ
เออ
นะครับ
แล้วก็
นี่
มือนึงแหละ
กับ สารในมือละจักอัน
ช่าง อันลูกเอ้ยเมื่อย
ได้มือละ2 อันอยู่
เออ นี่ได้เลยเด้
อ๋อ โอ้อันนั้นได้แล้วอันนึงเบิ่งดู
เอ อ
กุบมาเบิ่งดู เบิ่งฝีมือ
ได้แล้ว ยังขอบนี่ยังบ่ทันแล้ว
นี่ นี่สารแล้วมือนี่บ่
เออ
นี่ละสารแล้วมือนี่ได้อันนึงแล้วนี่ครับ ห้องสารกุบเล่า
เออ
มาเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเรานะครับเมืองยมราช เป็นสารกุบใส่เอง
เออ
ขายก็ขายมีผู้ซื้อก็ขาย
เออมีผู้
อันละ 8,000 กีบ
เออไปไกลในใด
8,000 กีบกับประมาณ นี่นะครับประมาณ12 บาทครับ12 13 บาทอยู่นี่ละ บ่แพงครับ
เออ
ขอบใจได้หลายเด้อ
เออลูกเอ้ยดีไม่แห้ง
อยู่ดีไม่แห้ง ครับผม
เออล่ะให้มันยืนเด้
สาธุ
อคืออีแม่นี่แหละ
โดยเอาหาเงี้ยวอายุมันยืนเด้อเจ้ากระไดแข็งแรงอยู่
เออ เออสาธุ
80 ปียังแข็งแรงอยู่
เออ
เนี่ยฟืนนี่ก็แม่นมึงเนี่ยผมหาฟืนเอาไว้เต็มเฮือน
เออ
เอาขอบใจขอบใจ
เออ
อายุดีไม่แห้ง
เออ
นี่ครับ ภาพบรรยากาศงานเพิ่นสมัยแต่เก่า แต่ว่าทั้งสปป.ลาวเนี่ยครับ เสาเฮือนเพิ่น เสียตั้งเสร็จ ตอหม้อนะครับเพิ่นเสียตอหม้อไว้เป็นปูนไว้แล้วเพิ่นเสียตั้งใส่เลยได้ครับ บ่ฝังคือทางไทยเฮาได้ บ่แบบว่าบ่ดามบ่ต่อเลยครับ บ่มีการต่อ บ่มีการขันน็อตขันหยังครับเอาตั้งไว้ซื่อๆนี่ครับเสาเฮือนนี่ครับ มึงดู เก็บภาพบรรยากาศในเบิ่ง อ่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศทั้ง พูดอีก นะครับ บ้านสมัยตะกี้ ยังมีให้เห็นอยู่ครับสมัยเก่าๆ โอเคครับ บ้านทรงสมัยแต่เก่าแต่กี้ยังหลายหลังอยู่ครับ ยังมีหลายอยู่ ครับ บ้านแต่เก่าสมัยแต่กี้ยังมีให้เห็นหลายหลังอยู่ครับ อยู่ในหมู่บ้านเท่านี้ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง นี่คือบ้านเหล่าครับ